สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story นะครับผมและตอนนี้นะครับพี่กอล์ฟก็อยู่ที่อุบลราชธานีคือที่บ้านพี่กอล์ฟเองนะครับโอ้โหตอนนี้ครับเพื่อนๆฝนตกหนักมากๆและน้ำนะครับท่วมนะครับท่วมแม้แต่ในซอยหมู่บ้านพี่กอล์ฟเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับเริ่มจากนี่เลยนะ สนามหญ้าหน้าบ้านพี่กอล์ฟนะโอ้โหน้ำท่วมครับเราดูนี่ครับเฮ้ย นี่เราต้องพายเรือออกไปไหมเนี่ย ดูสิท่วมหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้ คือตอนนี้คลองนะครับไม่สามารถไหลได้เลยนะครับ ท่วมหมดทั้งซอยบ้านพี่ก๊อฟเลยนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟกำลังจะขับรถออกไปนะครับไม่รู้ว่าจะขับได้หรือเปล่านะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟนะครับจะพาเพื่อนๆขับรถออกไปดูสถานการณ์ข้างนอกนะแต่ตอนนี้นะแค่จะออกจากบ้านเนี่ยก็ยากแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะถอยรถออกไปแล้วนะโอ้โหฝนตกแรงมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราถอยออกไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างอุ้ยถอยแล้วครับถอยแล้วครับโอ้เห็นไหมนี่คือเสียงฝนนะครับที่โดนหลังคารถนะฮะ โอ้ นี่ขนาดรถเราสูงนะครับเนี่ย เราต้องใช้คำว่าลุยน้ำเลยนะครับเนี่ยแล้วนี่พี่ก๊อฟจะลงไปปิดประตูบ้านไงเนี่ย ตอนนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ถือว่าครั้งแรกเลยนะที่น้ำท่วมซอยบ้านพี่ก๊อฟนะครับแล้วนี่ดูข้างๆนะพี่ดูสิโอ้โหเจิงนองมากเลยนะสูงประมาณนี้คือประมาณ50เซนติเมตรได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้พี่ก๊อฟขอไม่เปิดแอร์ก่อนนะฮะเพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเราจะไปตรงที่มีน้ำเยอะๆก็ทำให้เราลุยน้ำเปล่านะฮะอ่ะไป โอ้ตอนนี้นะครับนี่คือเสียง นี่เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนี่นะครับตอนนี้ในหมู่บ้านพี่ก๊อฟเองนะครับแต่ว่าโอ้โห น้ำแรงมากเลยนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟกำลังจะขับรถออกนอกหมู่บ้านแล้วนะครับ โอ้โหน้ำท่วมเยอะมากอ่ะเป็นประวัติการเลยนะของหมู่บ้านพี่ก๊อฟเนี่ย แล้วตอนเวลาขับรถเวลาฝนตกนะครับต้องพยายามเว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้เยอะมากที่สุดนะครับเพราะว่าเบรกของเราเนี่ยจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่ากับตอนเวลาถนนแห้งนะครับผมอันนี้เป็นทริคอีกทริคนึงนะฮะในการขับรถเวลาฝนตกนะครับ จะสังเกตว่าเวลาขับรถนะฮะตอนฝนตกเนี่ยรถจะติดมากๆเลยเพราะคนขับรถนะครับจะใช้ความเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะโอ้โหดูข้างหน้าดูข้างหน้าโอ้โหดูครับดูข้างหน้าครับ โอ้ตอนนี้เราลุยน้ำแล้วนะครับโอ้โห พี่ก๊อฟรีบปิดแอร์ก่อนด่วนเลย ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟขึ้นมาบนถนนที่สูงนะครับก็เลยไม่มีน้ำที่ขังตามพื้นถนนแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเส้นทางที่เราจะไปนี่นะครับจะเป็นถนนที่ลาดต่ำลงไปครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะเจอน้ำขังเยอะขนาดไหนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับเราลงทางลาดแล้วนะครับผม นี่นะครับถือว่าต่ำมากๆเลยนะฮะถ้าเทียบกับถนนเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้นะครับโอ้โหดูสิครับโอ้โห รถพยาบาลนะครับวิ่งสวนไปแรงมากนะครับ โอ้อันตรายมากๆเลยนะครับเนี่ยนี่ถ้ามีมอไซค์สวนมานี่แย่เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟกำลังเดินทางไปสู่เส้นทางนะครับที่บอกนะครับนั่นก็คือทางที่ลาดชันนะฮะ ต่ำลงกว่าถนนที่เราอยู่นะตอนนี้เยอะเลยนะครับ คิดว่าน่าจะเจอน้ำท่วมขังเยอะแน่นอนเลยเพราะขนาดตรงนี้ก็ยังมีแล้วนะ ตอนนี้ครับเพื่อนๆพี่ก๊อฟมาถึงจุดที่มีน้ำท่วมขังค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ดูครับนี่ขนาดพยายามแบบไม่ขับเร็วนะเนี่ยแต่น้ำนี่กระเซ็นเยอะมากเลยนะ โอ้ตอนนี้นะครับเราลงมาตรงถึงที่น้ำท่วมขังเยอะแล้วนะครับ ดูสิครับเนี่ย โอ้ตอนนี้นะครับรถเล็กเริ่มจะขยับไม่ค่อยได้แล้วนะฮะเท่าที่ดูนะครับ แต่โชคดีนะครับที่รถเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับ ก็เลยสามารถที่ยังพอจะไปได้นะครับโอ้ดูครับดูข้างหน้าครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับได้ยินเสียงน้ำคิดว่าน่าจะชัดเจนนะเพราะพี่ก๊อฟเปิดกระจกอยู่นะโอ้ตอนนี้ครับเพื่อนๆพี่ก๊อฟ มาถึงตรงจุดที่น้ำท่วมขังเยอะมากๆแล้วครับโอ้โห ตอนนี้นะครับ ดูข้างหน้านู่นสิ รถแทบจะจมเลยนะครับ โอ้ตอนนี้นะครับ รู้สึกว่ารถพี่ก๊อฟ ขยับไม่ค่อยได้เลยอะ เฮ้ยน้ำเข้าเหรอน้ำเข้ารถเหรอ โอ้น้ำท่วมเยอะมาก ลึกมากนี่คือรถพี่ก๊อฟกำลังลุยน้ำอยู่นะเนี่ย ตายตายตายเราจะผ่านได้ไหมเนี่ย อุ้ยมันสูงมากอะ ไม่ได้แล้วนะ รถเรามันเหมือนจะดับเลย stop ก่อน stop ก่อน
2,000 years later.
โอ้เพื่อนๆครับเมื่อกี้นะครับตอนที่เราลุยน้ำมาเนี่ยน้ำสูงมากๆนะครับแล้วคือน้ำเหมือนจะเข้ามาในรถเลยนะแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับรถพี่ก๊อฟเหมือนจะดับเลยนะขนาดรถพี่ก๊อฟสูงนะเนี่ย
A few minutes later.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟสามารถหลุดออกมาจากตรงที่น้ำท่วมสูงได้แล้วครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟก็อยู่ตรงถนนเส้นใหญ่นะฮะกำลังจะตรงออกไปแถวในเมืองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในเมืองเป็นไงบ้างนะ ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟอยู่ในเมืองแล้วนะครับโอ้โหรถติดมากๆเลยนะครับเป็นปรากฏการณ์เลยนะฮะปกติรถไม่ติดขนาดนี้ และข้างหน้านี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางที่จะไปโลตัสนะครับผมว่าณตอนนี้นะครับน้ำน่าจะไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่นะเพราะก่อนหน้านี้นะครับน้ำเนี่ยเคยท่วมแถวๆนี้เยอะเลยนะแต่ว่าดูเหมือนกับว่าคลองนะครับที่เขาทำใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะระบายน้ำได้ดีแล้วนะดูท่าทางนะ คิดว่าน่าจะไม่ท่วมนะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าโลตัสอุบลแล้วนะครับโอ้ยหน้าโลตัสน้ำไม่ท่วมนะดีมากๆเลยนะครับ ทีแรกนึกว่าจะท่วมนะครับเพราะก่อนหน้านี้น้ำที่ท่วมเยอะมากนะฮะถ้าเกิดเป็นย่านบริเวณโลตัสนีอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคก็เดี๋ยวว่านะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะไปตรงหน้าบิ๊กซีครับเพราะว่าวันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็มีธุระที่จะไปตรงบิ๊กซีอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูเป็นที่สุดท้ายนะครับผมดูนะครับว่าที่หน้าบิ๊กซีนะฮะน้ำจะท่วมไหมนะครับหลังจากที่ฝนนี่ตกหนักมากๆเลยนะถือว่าตกหนักเป็นปรากฏการณ์เลยล่ะนะไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟอยู่ตรงแถวหน้าบิ๊กซีนะครับอุ้ยแถวหน้าบิ๊กซีมีน้ำเจิ่งนองนะเพื่อนๆนี่ดูด้านข้างนะครับโอ้ด้านข้างนี่เจิ่งนองใช้ได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยจุดสุดท้ายนะครับที่พี่ก๊อฟ กำลังจะมาทำธุระพอดีเลยนะน้ำท่วมนะครับ โอ้แต่ว่าก็ไม่เยอะมากนะ อ๋อนะครับตรงนี้นะครับเป็นแค่แอ่งเดียวนะครับเฮ้ยแต่ตรงหน้าบิ๊กซีข้างหน้าไม่ท่วมนี่ นี่ไง โอ้ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟมาถึงที่หมายแล้วนะครับนั่นก็คือบิ๊กซีนะครับผมนี่น้ำไม่ท่วมนะโอเคมากๆเลยนะครับผม โอเคมากๆเลยนะครับแต่อ้าวเฮ้ยข้างหน้าท่วมครับเพื่อนๆเอ้าเฮ้ยตรงถนนก่อนถึงบิ๊กซีไม่ท่วมแต่ข้างหน้าท่วมโอ้เพื่อนๆดูฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีก็ท่วมนะดูสิโอ้ตอนนี้นะครับรถสัญจรลำบากมากๆเลยนะครับต้องค่อยๆขยับไปทีละนิดนะฮะโอ้แล้วตอนนี้นะครับสถานที่ที่พี่ก๊อฟกำลังจะเข้าไปนะครับเฮ้ยท่วมเยอะนะเนี่ยไม่ท่วมไม่น้อยเลยนะ โอ้ เอาอีกแล้วนะครับเราจะต้องลุยน้ำอีกแล้วนะฮะ อีกนิดเดียวนะครับเราจะสามารถถึงที่หมายของเราได้แล้ว นี่นะฮะเลี้ยวซ้ายไปนี่แหละก็เข้าบิ๊กซีแล้วอ่ะมาดูกันเอาแล้วนะ เฮ้ยตื่นเต้นเฮ้ยชุบ โว้ อ๋อโอเคผ่านไปได้แล้ว โอ้เมื่อกี้ตอนเลี้ยวเข้ามานี่เหมือนรถจะดับเลยตื่นเต้นมากนะครับน้ำนี่ข้างหลังนี่ลึกมากเลยนะโอเคครับตอนนี้พี่ก๊อฟมาถึงสถานที่ที่พี่ก๊อฟจะมาทำธุระแล้วครับถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยโดยสวัสดิภาพนะฮะ โอเคข้างบนนี้นะครับถือว่าสูงมากๆนะไม่ท่วมแน่นอนครับก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่ก๊อฟขอตัวทำธุระก่อนนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่ก๊อฟด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนไปแล้วผม